ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือรีวิวกับเรื่อง Demon Slayer Kimetsu no yaiba Mugen Train นั่นเองค่ะ
短期間のうちにこの汽車で40人以上の人が行方不明となっている。数名の剣士を送り込んだが、全員消息を絶った。だから柱である俺が来た。この煉獄の赤き炎刀がお前を骨まで焼き尽くす。
ใช่ค่ะทุกคนบีบิวเป็น fangirl ของการ์ตูนเรื่องนี้ เพียงแค่ 4 วันกันทุกคนเย้ ก็คือใดๆเลยนะบีบิวอะโดนเขาเรียกโดนเป่าหูจากเหล่าแอดมินเพจหนังหลักทั้งหลายคนหลายๆคนเลยบอกว่าแก ต้องไปดู Kimetsu no yaiba แกต้องดูดาบพิฆาตอสูรมันดีอย่างนั้นอย่างนี้หูแกไปดูใน IMAX สิมันดีมากเลยภาพสวยมากหูแกจะต้องชอบนู่นนั่นนี่บีบิวก็ ถ้าชอบดีเหรอวะเอายังไงวะเอายังไงดีวะอ่ะบีบิวเลยตัดสินใจ ขอดูซีรีส์ก่อนตอนแรกเพื่อนบอกเลยนะหงายหมัดมาเลยว่าแกไม่ต้องดูซีรีส์ก็ได้มันก็รู้เรื่องแต่แกจะงงตัวละครหน่อยๆว่าเอ้ยอีตัวนั้นมันยังไงตัวนี้มันยังไงนู่นนี่นั่นนู่นแบบอ่ะไม่เป็นไรแกฉันยอมเสียเวลาพอเพื่อนบอกคนที่ดูซีรีส์มาแล้วนะคะ หุ้นเจ้าชายโรงหนัง แล้วก็พี่ตุลจากถลกหนังเขาบอกว่า บีบิวแต่ละตอนของ Kimetsu no yaiba เนี่ย มันแค่20นาทีเองแกประมาณ20นาทีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแกดูได้บีบิวก็เลยกด Netflix ดูเลยค่ะจัดไปยาวๆภายใน2วัน <laughs> ใช่ค่ะทุกคนคือบีบิวยังติดเรียนหนังสืออยู่นะคะก็เลยจะต้องมีพักเบรกกันบ้างเพราะกลัวตื่นมาทำงานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องมีเบรกอยู่บ้างแต่เมื่อบีบิวแบบ ติดเครื่องแล้วอะดูซีรีส์แล้วโหมันสนุกว่ะทุกคนเฮ้ยคืออันนี้ขอออกตัวก่อนเลยว่าบีบิวอะเป็นแฟนอนิเมะหลายๆเรื่องตั้งแต่นารูโตะ อินุยาชะเทพอสูรจิ้งจอกเงินวันพีซโคนันแบล็กบัตเลอร์ เอ็กโซบลูเอ็กโซซิสนะคะและโอ้หลายเรื่องเยอะมากคือดิฉันอ่านหนังสือการ์ตูนเยอะมากค่ะทุกคนเดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวว่าอ่านเรื่องอะไรไปบ้างนะคะแล้วหลังจากเรื่อง Blue Exorcist อะบีบิวไม่ได้อ่านการ์ตูนอีกเลยคืออย่างมากสุดก็กลับมาอ่านเมใจกลับมาอ่านซินแบดผจญภัยแต่ไม่เคยเปิดรับการ์ตูนเรื่องใหม่ๆเลยคือเหมือนแบบ ชีวิต shutdown แค่ Blue Exorcist แล้วจบแล้วอะจนเพื่อนมาบอกว่าให้กลับมาดูก็เลยดู เพราะฉะนั้นนี่คือการรีวิวในฐานะคนที่อดีตเคยบ้าการ์ตูนและกลับมาบ้าการ์ตูนอีกครั้ง จากดาบพิฆาตอสูรนั่นเองค่ะอ่ะ บีบิวจะรีวิวซีรีส์ไปพร้อมกันเนาะสำหรับคนที่ดูซีรีส์มาแล้วอะเฮ้ย เราชอบตัวละครเนซึโกะจัง <laughs> พยายามขึ้นเสียงสูงแบบเซนอิทสึแล้วนะคือแบบเรารักเนซึโกะจังมากเลยเพราะว่าน้องน่ารักมากเลยคือน้องคาบแบบไม้ไผ่แล้วน้องก็ตะมุตะมิแล้วก็เดินตามคุณพี่ดักแดกดักแดกไปอย่างเงี้ยคือเดินตามทันจิโร่แบบน่ารักมากแล้วคือแบบสำหรับเราซีรีส์อะน้องเนซึโกะจังของเราเนี่ยออกมาน้อยมากน้องถั่วออกมาน้อยมากแต่ The Movie อะคือออกมาเยอะมากแม่คือแบบโอ๊ยน่ารักไปหมดดูนี่ไปหมดเลยอ่ะเรามาเล่าอย่างนี้ก่อนเนาะเรื่องย่อของมันเนี่ยทุกคนอาจจะงงๆเพราะว่า คนที่ไม่ได้ดูซีรีส์มาก่อนเลยอ่ะก็จะแบบเอ้ยอยู่ดีแม่งขึ้นรถไฟนิรันดร์อะไรของมึงมาได้ยังไงวะอะไรของมึงวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะควรจะไปดูซีรีส์มาก่อนนะคะเพราะว่าเขาจะเล่าต่อจากซีรีส์เลย The Movie อันเนี้ยเพราะว่า พระเอกจะได้ภารกิจให้ไปช่วย เรนโงคุซึ่งเป็นเสาหลักเพลิงของหน่วยดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขารับภารกิจจะต้องไปปราบอสูรบนรถไฟแล้วคือแบบเฮ้ย ฉันว่าเสาหลักคนเดียวอาจจะไม่ไหวหน่วยก็เลยแบบว่ากระจายข่าวให้กับนักดาบพิฆาตอสูรที่ เลเวลต่ำสุดอย่างทันจิโร่เซนอิทสึแล้วก็อิโนสุเกะนะคะให้ขึ้นรถไฟไปช่วยเรนโงคุนั่นเองเรื่องราวก็เลยเกิดตรงนี้เลยนะคะก็คือพอมันจบแค่ตรงเนี้ยของซีรีส์ในตอนที่26ในดาบพิฆาตอสูรบน Netflix อ่ะก็มาต่อ The Movie ตรงนั้นเลยคือทุกคนคือถ้าสมมติว่าวันเนี้ย คุณดูซีรีส์ตอนที่26ของดาบพิฆาตอสูรจบอ่ะวันรุ่งขึ้นไปดูในโรงภาพยนตร์แม่งต่อกันเลยทุกคนแล้วคือเนื้อเรื่องมันจะแบบโอ้สุดยอดแฟนการ์ตูนแม่งชอบแน่นอนซึ่งดิฉันชอบค่ะเพราะดิฉันไปดูซีรีส์จบแล้วขึ้นไปดู The Movie มันอินมากคือโหแม่งสนุกว่ะและอะไรเอ่ยคือในซีรีส์อย่างที่บีบิวได้เกริ่นไปเมื่อตอนต้นนะคะว่าเนซึโกะจังของเราอ่ะออกมาน้อยมากคือแบบนานๆทีน้องจะออกมานะคะเพราะน้องอยู่แต่ในกล่องให้ทันจิโร่สะพานกุ๊ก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 ไปเนี่ย ใน The Movie อ่ะออกมาเยอะมากแม่คือบีบิวชอบเลยน้อง เป่าออกมานะคะน้องน่ารักมากเลย จะพยายามไม่ spoil เพราะว่า พอ spoil เยอะอะเดี๋ยวคนจะไม่ไปดูกันเนาะเราอยากให้ไปดูในโรงภาพยนตร์กันอยู่นะคะซึ่งแบบน่ารักมากแล้วในบทภาพยนตร์อันนี้นะคะ ตัวละครจะเยอะแค่ไหนอะแต่ อาจารย์คนเขียนคือเกลี่ยได้ดีมากขอยกชื่ออาจารย์ก่อนนะผู้เขียนนะคะขออ้างอิงจากเล่ม9เนาะก็คืออาจารย์โคโยฮารุ โกโตเกะนะคะโกโตเกะ ชื่ออ่านยากมากเลย <laughs> ขอโทษด้วยนะคะทุกคนถ้าออกเสียงผิดคือก็บอกแล้วนะคะว่าอย่างที่บอกพอบีบิวดูซีรีส์จบแล้วคือดู The Movie จบแล้วก็รีบไปซื้อหนังสือมาเก็บไว้เลยอ่ะ นี่นะคะทุกคนอันนี้ fan book เราก็ซื้อมาแล้วนะคะแล้วก็นี่ด้วยแถมสติกเกอร์เรนโงคุด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมไปซื้อกันนะคะที่ร้านในอินนะก็ซื้อได้นะคะโอเคจบการโฆษณาแต่เพียงเท่านี้ก็คือ มันดีมากคืออาจารย์เขาเกลี่ยบทได้ดีมากเพราะว่าเราได้ข่าวมาว่าอาจารย์ลงมาคุมงานเองเลยลงมาคุมเนื้อหาเองเลยว่าเนื้อหามันจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เรนโงคุที่เป็นเสาหลักเพลิงโหบทดีมากทันจิโร่ก็ดีเดซึโกะจังก็ดีเซนิสึก็ดีแล้วก็อิโนสุเกะก็ดีคือสำหรับบีบิวอ่ะบีบิวเป็น main อิโนสุเกะเซนิสึแล้วก็เนซึโกะจังคือแบบเราชอบมากเลยอ่ะเราแบบเรารักมากเลยคือทุกคนคือบทดีมากแล้วแบบ แกคือเราอ่ะเพิ่งรู้ตัวว่าเราไปดู Kimetsu no yaiba มูเกนเทรนเนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่อยู่บนโรง IMAX คนก็คือเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แล้วคือแบบเรายังอยากให้อยู่ใน IMAX นานๆนะคะก็วอนเมเจอร์นะคะหนูอยากให้อยู่บน IMAX นานกว่านี้หนูอยากไปดูภาคไทยใน IMAX เพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันหายากมากเลยนะแอนิเมชันที่ภาพจะโคตรพ่อโคตรแม่สวยขนาดเนี้ยเมื่อแบบคือเมื่อตัวละครแต่ละตัวใช้ปราณของตัวเองอะใช้กระบวนท่าที่1ที่2ที่3ที่4ที่8ที่9อะไรเงี้ยถ้าไม้ตายอะไรเงี้ยภาพมันสวยมากโอ้ยแม่เสียงแหบแล้วเนี่ย <laughs> คือแบบมันสวยมากจริงๆสวยจนไม่รู้จะว่ายังไงเลยทุกคนคือเราอยากให้ไปดูในโรงเพราะว่าแกขนาด IMAX โคตรพ่อโคตรแม่สวยแล้วอะเราเชื่อว่าในโรงภาพยนตร์ปกติมันก็สวยมากๆเหมือนกันแล้วถ้าใครเป็นแฟนแอนิเมชันนะคะแอนิเมชันอะไรล่ะ <laughs> ในแฟนแอนิเมชันนะคะคือแบบมันตอบโจทย์อะคือต้องพูดก่อนนะว่าเราคือแฟนการ์ตูนที่แบบ เลิกดูการ์ตูนไปพักใหญ่ๆแล้วอะไม่ดูการ์ตูนมาน่าจะประมาณปีนิดๆได้แล้วแล้วการ์ตูนในสมัยเนี้ยมันหายากมากๆเลยที่ภาพจะสวยอะ อย่างจิบลิอะยกไปเลยเหนือหัวเลยว่าสวยอยู่แล้วแต่ถ้าอย่างเป็นซีรีส์ที่ตอนยาวๆมันหาภาพสวยได้ยากมากเอาง่ายๆนารูโตะก็ยังไม่ได้สวยขนาดนั้นนะคะคือเอ้ยดาบพิฆาตอสูรคือดีจริงดีเลยแล้วบริษัทเดิมเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ตรงนี้นะว่าบริษัทอะไรเขาได้กลับมาทำ The Movie อะซึ่งมันก็สวยต่อเนื่องกันมาเลยอะทุกคนคือก็อยากให้ไปดูอะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงๆคือแบบ fan service ดีมากคือบทจะบอกอย่างนี้ fan service ดีจริงๆแล้วคือแบบแก ในซีรีส์อะตอนที่ 19-20 บีบิวก็ร้องไห้โฮแบบปล่อยโฮมาแล้วเหมือนกัน ไม่น่าเชื่อว่า The Movie อาจารย์เขาไม่ปล่อยจริงๆบีบิวปล่อยโฮแบบ น้ำตาคือไหลเงี้ยแมะลงมาเลยบนโรง IMAX อะแก คือฉันไม่คิดว่าจะร้องไห้หนักค่ะขนาดนี้คือปมตัวละครคือแบบมันดีอะและยิ่งตอน อิโนสุเกะ พูดกับเพื่อนอะพูดกับทันจิโร่พูดกับเซนอิทสึอะ คือบีบิวร้องไห้เลยเพราะว่าอิโนสุเกะเขาเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจคือปากคิดยังไง คือใจคิดยังไงแต่ปากไปอีกทางนึงอะแล้วนางพูดออกมาอย่างนั้นแบบทั้งน้ำตาทะลุหน้ากากหมูป่าออกมามันทำให้เราแบบ เรากั้นน้ำตามันไม่อยู่เนี่ยเห็นไหมพอนึกถึงฉากนั้นแล้วดิฉันก็น้ำตาไหลขึ้นมาทันทีทุกคนเห็นไหมคะ ว่าน้ำตามันไหลจริงๆน้ำตามันไหลจริงๆเว้ยคือแบบ เอ้ยพอนึกถึงฉากนั้นแล้วก็ร้องไห้ตลอดเลยเว้ยเลยทำให้บีบิวได้ต้องซื้อแบบ แฟนบุ๊กเล่มนี้ เลยเพราะว่ามันแถมเรนโงคุไงก็เลยต้องซื้อไงตกเป็นทาสการตลาดซะอย่างนั้นดื้อๆเลยแล้วนี่ไงดูจบซื้ออะไร นี่ซื้อเสื้อคลุมมาใส่เพราะอะไร ยังหาอันนั้นมาไม่ได้ <laughs> คือสั่งมาแล้วสั่งเสื้อคลุมเรนโงคุคือมาไม่ทันจริงๆทุกคน15วันมาไม่ทันจริงๆก็เลยเอาตัวนี้ไปก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันดีมากทุกคนคือแบบ เอ้ยเรายอมเป็นคนแก่ที่กลับมาดูการ์ตูนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยนะเว้ยคือเราชอบมากทุกคนแล้วถ้าใครบอกว่าเฮ้ยแกคนแก่แล้วทำไมไม่โตสิชอบอนิเมะอย่าไปสนอย่าไปแคร์ค่ะทุกคนนี่คือชีวิตฉันตังฉันความชอบฉันไปดูเลยค่ะไปดูดาบพิฆาตอสูรในโรงภาพยนตร์มันดีเนื้อเรื่องมันเลิศแล้วมันก็ดีภาพสวยอะไรสวยอ่ะเสียงเดี๋ยวจะบอกว่าเสียงบรรยายแต่คือไม่ใช่เรียกเสียงบรรยายเพลงประกอบของหนังคือดี มากโคตรบิ้วคือบีบิวคิดว่าในซีรีส์ก็บิ้วแล้วใน The Movie คือเขาไม่ปล่อยหรือไม่แผ่วเลยอ่ะคือความดีงามของเสียงและภาพไม่ได้แผ่วอะไรเลยคือแบบเพลงประกอบก็โคตรดีอ่ะทุกคน ต้องอุดหนุนนะไม่อุดหนุนไม่ได้แล้วหนังเรื่องนี้เขาน่าจะอยู่ถึงยาวถึงปีใหม่นะคะกับดาบพิฆาตอสูรเพราะว่าตอนนี้ The Movie เรื่องนี้มุ่งสู่100ล้านแล้วนะคะทุกคนก็ไปอุดหนุนได้ถึง200ล้านเลยก็ได้เพราะเขาจะได้แบบทำ The Movie ภาคต่อไปออกมาให้เราดูกันอีกนะคะทุกคนต้องไปอุดหนุน กับ Demon Slayer Kimi no เอาไหม ผิดเพจ ต้องไปอุดหนุนนะคะกับ Demon Slayer Kimetsu no yaiba Mugen Train นะคะไปดูนะคะดาบพิฆาตอสูรขออ่านชื่อภาษาไทย ดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ ฉันได้หน้ากากมาด้วยฉันได้หน้ากากมาด้วยฮ่อเป็นไงล่ะบอกแล้วว่าเนี่ยทุ่มสุดทุ่มมาก นี่แหละมีแค่นี้จริงๆไปดูกับทุกคนนี่คือพูดในฐานะแบบ fangirl ของดาบพิฆาตอสูรได้4วันย้ำว่า4วันแล้วไปดู The Movie คือดูซีรีส์จบปุ๊บ The Movie ปั๊บแล้วซื้อหนังสือการ์ตูนเลยคือซื้อเก็บมาเลยอะคือรีบซื้อเลยทุกคน ต้องไปดูกันนะกับ Kimetsu no yaiba Mugen Train ไปดูกันนะคะทุกคน รีวิวขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้อ่ะลืมให้คะแนนไปอยากรู้ว่าเด็กว่ารีวิวจะให้คะแนนเท่าไหร่บอกเลยว่า9เต็ม10กับ Kimetsu no yaiba Mugen Train นะคะเย้ ก็บอกแล้วมันไม่มีอะไรจะติอาจจะติอย่างเดียวคือ ช่วงต้นเรื่องที่อาจจะมีช้าไปสักหน่อยแล้วก็ บทตัวละครบางตัวอย่างเช่นแบบทันจิโร่ก็ได้เพราะว่ามันจะมีการเกริ่นถึงคุณพ่อที่เรารู้สึกว่า คุณพ่อเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่พีคอยู่เหมือนกันเพราะอยู่ดีๆก็ยัดปุบปับเข้ามาเลยในช่วงของตอน 19 20 แล้วก็มาโผล่ใน The Movie ไปอีกนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นบทตรงนี้ที่มันดาดไปนิดนึงก็เลยขอตัดไป1คะแนน เฮ้ยแก9เต็ม10กับการ์ตูนอะฉันให้ยากมากเลยนะเว้ยเพราะฉันคือแบบแฟนเมะที่แท้ทรูของการ์ตูนหลายๆเรื่องแล้วคือเรื่องนี้คือเล่นดีเวอร์คือชอบมากทั้งบททั้งเพลงทั้งภาพทั้งเนื้อเรื่องคือดีโอ้โหดีอ่ะดีจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคนอย่าลืมไปดูกันเดี๋ยวอย่าลืมไปดูกันนะคะกับ Kimetsu no yaiba Mugen Train นะคะทุกคนไปแล้วค่ะและถ้าใครนะคะมีความคิดเห็นเหมือนหรือแตกต่างอย่างไรกับรีวิวสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยค่ะและถ้าใครนะคะยังไม่เคยติดตามโซเชียลมีเดียต่างๆของบีบิวนะคะก็ติดตามได้ตามด้านล่างนี้เลยค่ะพิมพ์คำว่า AQUABBIEW นะคะมีทั้ง Facebook IG YouTube Twitter และ TikTok ค่ะไปติดตามกันได้ให้ครบทุกช่องทางนะคะยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมไปดู Kimetsu no yaiba กันเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>